Drop it.
สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกครั้งนะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานกับเก้าสิบหกตารางวาหรือว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบหกตารางวานะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลคลองขวางนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับแปลงนี้ผมเคยมารีวิวไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตแล้วกันมาอัปเดตทั้งบริบทพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็อัปเดตราคาใหม่ราคาเดิมตั้งไว้ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าไร่ละสี่ล้านบาทนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาพิเศษนะครับปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ตารางวาละ แปดพัน บาทนะครับ หรือว่าไร่ละสามล้านสองอ่ะก็ลดลงมาไร่ละ แปดแสน เลยนะครับเป็นราคาพิเศษช่วงโควิดนะฮะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนักกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับบริบทที่ดินโซนนี้ส่วนใหญ่นะเป็นลักษณะที่ดินว่างเปล่าสลับกับโกดังโรงงานแล้วก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยบ้างนะครับอาจจะยังไม่หนาแน่นนะที่ดินของเราด้านข้างนี่ติดกับโรงไฟฟ้าสยามพาวเวอร์นะครับส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าได้สองเส้นทางหลักๆนะครับฝั่งนี้มาจากถนนบางกรวย-ไทรน้อยนะครับเข้ามาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ ส่วนอีกด้านมาจากถนนปทุมบางเลนนะคือเข้ามาจากด้านนี้ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรด้านหน้าเนี่ยผมจะมีติดป้ายไว้สองแผ่นชัดเจนนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของที่ดินแปลงนี้นะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับน่าจะกว้าง สี่สิบ เมตรแนวลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เมตรนะที่ดินหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะส่วนด้านหน้านี่จะติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับแนวถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรนะครับมีระบบไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วขอบเขตที่ดินก็จะเริ่มต้นจาก ขอบเขตของโรงไฟฟ้าสยามพาวเวอร์เลยอันนี้ที่เขาตอกเสาเข็มไว้เนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้นะ ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับระดับก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสักตีสักเมตรครึ่งฮะถมเพิ่มประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะฮะส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินเราก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับ ชุมชนใกล้เคียงอาจจะยังไม่หนาแน่นนะครับฝั่งโน้นก็เป็นลักษณะโกดังโรงงานนะครับ บริบทโซนนี้ก็จะมีสลับทั้งโกดังโรงงานที่ดินว่างเปล่าแล้วก็นาข้าวแล้วก็ที่อยู่อาศัยสลับกันนะครับที่เห็นนั่นก็คือเป็นโรงไฟฟ้า สยามพาวเวอร์ฮะสร้างใกล้เสร็จแล้ว แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินโซนอำเภอไทรน้อยเพื่อสร้างโกดังโรงงานน่ะแปลงนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เลยเพราะว่าด้านหน้านี่ติดถนนคอนกรีต ค่อนข้างจะกว้างนะ มีระบบไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟฟ้าประปามีครบนะครับจะมีจุดอ่อนบ้างเล็กน้อยก็คือต้องถมเพิ่มประมาณเมตรครึ่งอะฮะเข้าไปด้านในเป็นซอยตันนะครับก็มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยไม่กี่หลังนะ ส่วนนี้คือด้านหลังของที่ดินเรานะก็จะไม่สิ้นสุด ประมาณ ต้นมะขามเทศเนี่ยแนวขอบเขตจะมาสิ้นสุดประมาณนี้นะครับ ล็อกนี้เลยนะครับก่อนโอนซื้อขายก็จะมีการรังวัดสอบเขตให้แน่นอนนะเพื่อให้ทราบแนวขอบเขตชัดเจนนะครับ ก็คร่าวๆก็มาสิ้นสุดประมาณตรงนี้นะครับ แนวต้นมะขามเทศนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะอย่างแรกคือติดถนนคอนกรีตฮะด้านหน้าคอนกรีตสาธารณะ มีระบบไฟฟ้าสามเฟสมีระบบประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนเส้นบางกรวย-ไทรน้อยแล้วก็ถนนเส้นสามสี่หกปทุมบางเลนได้นะ ถือว่าการเดินทางเข้าออกสะดวกมากๆส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงโซนนี้ก็จะมีกศน.อำเภอไทรน้อยนะครับ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ วัดคลองขวาง สองจุดแปด กิโลเมตรบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ไทรน้อยก็เพียงแค่ สามจุดสาม กิโลเมตรตลาดน้ำไทรน้อย สี่ กิโลเมตรโรงพยาบาลไทรน้อย สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรสำหรับท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตตรงบางใหญ่บางบัวทองมาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรก็ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิดแบบนี้มานำเสนอราคาพิเศษนะเพียงตารางวาละ แปดพัน บาทตกไร่ละสามล้านสองนะครับ ส่วนราคาทั้งแปลงอยู่ที่ หกล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับท่านใดสนใจนะลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ไลน์ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะครับแฟนเพจขุนศรีขายที่ดินยังมีที่ดินสวยๆโซนไทรน้อยบางบัวทองอีกหลายแปลงให้ได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลยครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ